น้องทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเช้านี้กะวันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า โอ้โหว่าเห็ดมันสิออกบอเนาะพี่น้องฝนก็ตกเลงแห้งมื้อนี้ก็ ออกจากบ้านก็ตกได้พี่น้องแต่ว่ามาป่านมันเริ่มซาๆแน่ละจ้ะ ดอกแรกแห้งมาเท่าก็พอละจ้ะพี่น้องละโงกสีแดงจ้า เนี่ยพี่น้องมันบาน จูมสองดอกย่างสองดอกคือจูม ปลาหน้าจะรวยคือเก่าเด้อจ้า อ่านบ่ได้นี่เลยพี่น้อง ออกเลิก บานจะสิได้เนาะ คุณนะ ออกเลิกแห้ง เหลือสองจูม ป่านาจรวยอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลจ้า
เอาอยู่สบาย
ดีบ่ เอามันเปื่อยถือฝนละเปื่อยพี่น้องเอาบ่ได้ดอก
เอาไว้เป็นเสียงซะ
เอาบ่ได้เอาดอกเดียว เลือดขาไล่จ้ะ เอาพออีละจ้า โงกสีแดงคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งเด้อเฮาสิมานบ่มื้อนี้
ละโงกชนิดนี้ฝนตกแห้งออกเนาะ มันคือเห็นละโงกขาว เห็นละโงกขาวนี่สิบ่ออกเลย
ออก
ออกคือส่วนน้อยสุดเห็นละโงกขาว เห็นละโงกเหลืองกับละโงกแดงนี่ออกดีแต่ฝนตกแต่ว่าก็ออกหลาย
เปลี่ยนแน่เด้อพี่น้อง
ออกพอแต่ได้เก็บ
เราสามสี่ดอกห้าดอกบ่
เออสิบดอก อย่างไร เบิดระบบเจือเบิด ไป
ดอกสีสมจ้ะ สามจูม โอ้ย วันนี้เป็นยังไงดอกพี่น้องเลย บ่ได้ งัดขาเฮ็ดกับบ่ขืน งอกสีสมจ้ะ ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง มีหมูมีปวกเลย ละโงกสีส้มจ้ะ มองละดอกพี่น้องเอ้ย แม่งกินแน่เลยเด้อจ้ะ ละโงกสีขาวจ้ะ อยู่งามๆเลยจ้า นี่ดอกเดียวด้วยจ้ะพี่น้องไม่มีโมด้วยนี่ ออกดอกเดียว โงกสีสมจ้ะ ก็ด้านด้านขี้ดินออกมา สองจุ่มงามๆเลย โงกสีขาวจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปวดได้หลายเด้องัดขึ้น มีไข่หนึ่งจ้ะ ไข่สีขาวได้นี่พี่น้องเอ้ย ไข่ที่ละโงกจ้ะพี่น้อง สีแดงสีสมจ้ะพี่น้อง สีสมจ้ะ โอ้ดอกนี้แม่งกิน ปาดไข่นี่คืองาม ใหม่งาใหม่ฮักลงมาพี่น้อง ตกใจเบิด เกียบถือ งาใหม่ฮักลงมา เห็ดมันปูจ้ะ หมวกสีแดงจ้ะ เพิ่งเลือดขาลายจ้ะ หมวกสีแดงจ้ะ ออกต้นโทนด้วยจ้า ดอกเดียวขอรอด้วยพี่น้อง ดอกงามแฮะ
เห็นบ่เอ้ย
เห็นอยู่ไหมเห็นอยู่ ห้าหกดอกพี่น้อง ห้าหกดอกแปดดอกนี่ละ
นี่นะคือบ่เปิดออก
เดี๋ยวเด้อ
เพื่อยาหัวไป อู้
ดอกสีสม แปดดอกเก้าดอกก็มันไข่ มันไข่มัน มันไข่ ไข่กับปใหญ่เด้อดอกหกสีสมสีแดงนี่ ไข่นี่หน่อย
งามแค่กันลองส่อง
อืม
สิมามันผู้หน่อยบ่
เฮ็ดก็ยังหาอย่างแน่เด้อพี่น้อง ช่วงฝนเล็งฝนตกนี่
น้ำของนี่อัน
อืมเทออกก่อน
เบาเพิ่น
ถ้าอยู่บ่ตกแห้งคือเมื่อวานนี่ เริ่ม
ตกมันตกน้ำกระเสา
อืมเมื่อวานนี่ติพี่น้องเลย ตกทักตกนี่ มาเศร้าสวง สีคำ ปานยังลิ่นลิ่นอยู่ เป็นแม่กินไง แล้วพี่น้องกระตา
กระต่างกัน
อ่ะ กันน้องในแกง
แกงแล้วพี่น้องในแกงแล้ว
สีสมอีกแล้วจ้ะ ดอกเดียวได้จ้ะไม่มีโม โอ้สีสมจ้ะ ดอกเดียวคือเก่าได้อพี่น้องเอ้ย งวกสีแดงสีสมพี่น้อง ออกสมๆแดง ไอเดียดนี่เด้อจะ สามสี่มือนี่ เฮ็ดออก
จากอาทิตย์โหลด
ได้สิว่าสามสี่มือวะ
เออ แดดแห้งๆจากอาทิตย์นี่โอ้ยเฮ็ดมันสิออกคัก
ความซุ่มได้แล้วความซุ่มวะ
ทั้งความอบเอา ความมักหมม เสียเฮ็ดได้ออกอีก
ไปหาต่อไปเรื่อยพี่น้อง พาพี่น้องหากัน ว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดไปสิปู ตาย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  โอ้พี่น้องเอ้ย ตาย ก็คือที่ได้แห้งที่บ้านนี่ บานหมดเลยบ้านนี่ โอ
ใช่ก่อน้แล้วเห็นเห็ดบาน
ย
แต่ว่าจูมก็มีอยู่พี่น้องจูมก็มีอยู่ วัดสิบานเบิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็คือเหลือใจแห้งบ้านนี่
หุ่น โอ้ยเป็นเรื่องเหลืองอยู่หุ่น
โอ้ย
โอ้ยใคร
หรือว่านี่บ่ได้มาหา บ่ได้ย่างมานี่บ่ฮึ
ก็ย่างไปหันน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ดอก เอาบ่ทายไว้บ่นี่
มึงอ่ะ
ทางงามนี่
หุ่นโอ้ยเป็นเรื่องเหลืองเลยบาดนี้
ใช่อยู่ยังอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ย หุ่น ได้จูมัน
ยังอยู่แปดดอกพี่น้อง
ใครอยู่ยังได้จูมันอยู่เนาะ
เออโอ้ย แต่ว่าตัวยังแข็งอยู่ได้ไหนนี่ เก็บบานพี่น้อง ถ่ายภาพแบบก็เก็บต่อ เวลาเห็นมันบานนี่พี่น้อง เหลือใจแห้งเลยเดียวนี่เหลือใจแห้ง เหลือใจเจ้าของนี่ละมันบ่เห็น มาเสมออยู่
งามเนาะ
อืม เขาไปสิบสี่ดอก แสดงว่าเป็นสาวคนที่หัน เป็นสาวดอกคนที่หันเนาะ มันบ่เถา มูนี่ว่า
แต่ฝนหยุดนี่โอ้มันจะเก็บเห็ดมวนครับ
จ้องกระตาบ่อยู่แล้วหันมันออกพี่น้องเอ้ย มันก็ กระตาเดียวกับทั้งอย่างหน้าเสมอนี่ เมื่อวานที่มันตกขักตกเนี่ย มันยังว่าตกยังมาเสาก็เสาอะ สีงามเหี่ยเนาะ ดอกบานยังแข็งๆอยู่ตัวนี้เอาก็น่า เมื่อใดไล่ก็เอาดอกบานไปได้บานพี่น้องเลย
ค้างเนาะ
อืม
ตัวนี้
เอา ขาน้องยุ่งจ้ะ
ไป
ไปย่างก่อนได้บ่เห็นได้เห็นพญาคอนเราเห็น
สามดอก
ใช่ล่ะ ไปคือเดียวบ่เห็น
นี่ละกล้องซื้อได้ก็ซื้อนั่นละ
โอ้นั่นเห็นแล้ว โอ้ยคือดอกงามค่ะ ออกมาเห็นสีตัวเห็น นี่บ่ ใช้ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
โอ้นี่
กำลังตะปุตะปิกินแซ่บแนวนี้แกงแซ่บ
หมวกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง กำลังงะ ออกดอกเดียวคือเก่า นี่จักดอก เอ้าดอกเดียวก็ยังดีพี่น้องเลย มันก็ดอกอะไรไป งงบอกคืออันไอ้เพิง
โลกแดง
งกสีแดงบอก อ๋อนี่ เจ้าก็สิเก็บ ดอกหนึง
จะออกเลิกเนาะ
อืม
บ่เห็นถึงเถาเลย
บ่ได้ดอก มันเลิกแห้ง สีเหลืองจ้ะ เอ้าได้เครื่องหนึ่ง จงไว้จงไว้ให้เครื่องหนึ่ง เจ้าของคนจงไว้เครื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย หกสีเหลืองจ้ะ สองจูมด้วยจ้ะ หงกสีเหลืองจ้ะ ที่จูม มองเก็บหมู่บ้านแหละพี่น้อง มาหาเบิ่งมันยังมีอยู่ ปากก็หอม เอาไปจ้องดอก
สองดอกเลย
ไม่ออกซะเนาะ มีดอกนึงดิ อุ้ยหมดลิ้น ครับเก็บถึงได้หมดลิ้นพี่น้อง
พออีกแล้วพี่น้อง เบิ้งเบิ้ง
นี่ละ ไปดอกเติบน่ะพุ่น พุ่น เป็นแดงๆอยู่พี่น้องพุ่น
มันออกยายขึ้นมาพุ่น กระโงกแดง
สวยงามสวยงามสีแดงสีส้ม
สีแดงสีสม
จักเครื่องส้มเครื่องแดงเลยพี่น้องนี่ดอกเดียวกัน มาเก็บบานนี่
เอา
เอา
โอ้ยเกือบกระตาตั้งอีกตัวนี้
ใช่หรอ
นี่
โอ้ย
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยนี่
นี่นี่อยู่บ่
โอ้ย
เขียวอันนี้ดิ
เกือบกระตาตั้งงานนี่ไม่ต้องมันโปกไว้
จังสีเดียวจังหวะมันบานเนาะ เอาบ่เห็นมัน
มืออื่นเสามาบ่เห็นกับบ้านบ้านเนี่ย
ที่ได้บ่
โอ้ย
อุ้ยยุนแต่ว่าไปหอนมาหอน ก็โทษให้เจ้าของในบ้านหาบ่เห็น เอาคงสิได้แกงนี่ดอกมื้อนี้
แกงแพ้ละ
อืมหมานหมานนี่ดอกมื้อนี้หมานตามอันสภาพเฮ็ดเกิดเกิดละพี่น้อง
หามันต้องพี่มัน
พี่เด้เอ้ยอีนี่ตัวนี้
น่ะโอ้ย เปิด โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเนาะ เอื้อนมาโอ้ยมาตีบ่เห็นเห็ด
มืออื่นมาเห็นบ้านบ้าน โอ้ย
อุ้ยดอกงามแหงเนาะ โอ้บริขายเป็นสีเลย บริเขาไปบริถ่ายเป็นสีเลย ถ่ายภาพ
อันนี้อะไรก็งามแล้วล่ะบ้าน
เอา คงสิได้แน่ดอกบานนี่ มายามได้ว่าสิบ่ได้ก็ได้คือเก่าได้พี่น้องเลย ไปอยู่บ่หมองหาเก่า คือจังบ่มีว่าซั่นดอกบ่มีใครมีหยัง บ่มีหมอง หมองอื่นก็บ่ค่อยออก ย่างไปกิโลก็บ่เห็นเห็ดได้พี่น้องเลยหมองใดมันบ่ออก เพราะว่าช่วงฝนเล็งๆนี่ อยากหายากเติบอยู่ ช่วงฝนเล็งนี่เห็ด บ่ค่อยมีคนขึ้นมาหาปานใดดอกพี่น้อง ก็ว่าเฮ็ดบ่ออก นี่บ่นี่บ่ มาเก็บตัวนี้บ่
เก็บไปเรื่อย เปิดใบตองออกไปน้ำเห็นไปน้ำ
มันยังขอนได้เห็นหูหมูนี่ ย่างไปพูนไปเบิ่งหมองเพิ่นเคยออกก็บ่ออก
หุ่นอยุเถิงตัวนี้
บ่
สองสามเดี๋ยว เก็บนี่แล้วไปต่อเลย
โอ้กล้องสิมานี่คือ ว่าแม่นสิบ่ ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งโอ้ย ได้บ่น้อวะ แต่เห็นว่าสิบ่มานี่พี่น้อง ฝนตก ตกหมดมืออีกแล้วคิดว่า บ่มาก็คือย่านเฮ็ดมันบานที่ที่ได้เฮ็ด มามือรุ่น ก็ยังพอได้เก็บอยู่
แต่บ่มากับบานอีหลีเนาะ
อืมที่ได้ที่ละบาน ก็ยังพอได้เก็บอยู่ โอ้ หัวก่อนหัวก่อน ดอกนี่ เกียบ เกียบเหยียบมุน เอา ไปต่อผมบ่เห็นได้เห็ดหวานพญาก่อนได้ห่อไว้
นี่ละชื่อนี่ละเนี่ย ป่ายางก้อน
ที่เรามันเปื่อยเนาะ
มันเปื่อยง่วนนี่ล่ะ
เฮ้ยดอกนึงมันบาน
ใช่ล่ะ อู้นั่นยายก่อนพ่ออีกแล้วบาน ตีล่ะ โอ้ยบ่เห็นเลยพี่น้องเป็นดอกยุ่มนี่ ตีล่ะพ่อ โอ้ย นั่นล่ะเอา
เอาดอกนี้ก่อน
ฮะ
นี่ โอ้ยไข่มันตัวนี้ ต้องเสียลองเอาไว้เบิ่งสิยังบ่เนี่ย
เอาไว้เบิ้ง
เอาไว้เบิ่งสีมันสีบานบ่เนาะ
สองไข่ตัว
ใส่ของไข่
นั่นเด็กไข่หนึ่ง
เออเอาไว้เอาไว้ไปเก็บมืออื่น
ลองเบิ้ง
ลองเบิ่งคำ บ่บาน กำลังเห็นเลยนี่
<laughs> โอ้ย
พ่อใหญ่ค้อนพ่อนี่เห็นเลยนี่ตัวนี้พ่อใหญ่โอ้อันพี่น้อง
เอาเบิ้ง เปิดออก
คอยย่างมา เดี๋ยวเบิ่งห่วย ดีใจว่าสันด้วย เห็นดอกช่องดอกก็ดีใจได้อพี่น้อง อันพี่พ่อตัวได้ดอกบานบานนี้ เหลือใจแห้งในบานพี่น้องเหลือใจเจ้าของ บ่เห็นนะ ห่วย ได้ดอกเติบเนาะ ไป ไปบานพอได้เห็น ตัวนี้ใหญ่กว่าเป็นผู้เห็น
นั่นเอง ข้างโพน ไป มันจะ
โอ้มันบานเนาะ
บรรยากาศก็
มันบานดอก
สดชื่นแจ่มใสอยู่มื้อนี้ ฝนก็บ่ตก
ตกแต่เสาเนาะ
แดดแจ่มอยู่
ให้คุณจะหาบ่ข้างใต้
ไปหาเบิดละนั่นมันบาน
ไป
นั่นมันบาน
โอ้ ย
บานดอกหนึ่ง
บ้านบ้านแห้งตัวนี้ หมู่บ้านพญาขวางก็ย่างมาหนีได้พี่น้องเลย
มาเห็น
เออบ่เห็น
เอา
ไปทางนี้ก่อน
เขากำลังแตกออกจากขี้ดินกันนี่
ไปละ
พูด นั่น
โอ้นี่
เออ
มันมีจะดอก
ดอกเดียว
มีดอกเดียว นี่ล่ะ หากใหม่ มันยุ่มมันหวยเลย เมื่อวานอยู่นี่ได้ดอกเดียวนะเด้พี่น้อง มาหาหุ่มนี่เมื่อวานนี่ดอกเดียว ก็กำลังจะว่าจับออกจับบ่ได้ตัวนี้ มันมันมัน เก็บหมองเดียวได้หลายอัน หมูอยู่หลายดอกเติบเนาะ
อุ้ยลาย
กระตาจนเห็นแล้วบ้านนี้ บางหันนี่บ่เห็นหอด เนี่ยกดคน ดีดอกนี่แน่
ก็บอกหอยเดือกิน
โอ้หอยเดือกินนะ
หอยทากกินนั่นดิเห็นว่าโตมันอยู่ใต้ใบตองหอยทาก
โอ้นี่บ่ นี่คือกันนี่ดอกนี่
เออ
ดอกนี่ก็บ่ไหนนี่เป็นไรดอกพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ
พูด
แม่มัน ยังงามอยู่นี่น้องกำลังบานใหม่ๆ นี่บ่ หาแนวนี่หาไปหาย่างไปกับพ่อนี่แนวนี่ม่วนเนี่ยพี่น้องเลย โงกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง
ก็จะออกเลือก
เหลืองสมๆ
มันโลมเนาะ
ดินมีแต่ ดอกมีแต่ขี้ดิน ขาคือเหงาคักเลย ขาเหงาแฮง
แล้วงอกเหลือง
เป็นแห้งเรื่องแห้งเลยนี่ นะ เอามีขี้ดินเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย มาสรุปเฮ็ดจ้า หมานคือเก่าจ้า เพิ่งกระตา เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า